นี่
โอ้
วันนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์ก็ ทำกับข้าวกินที่บ้านน่ารักน่ารักนะครับ วันเสาร์สิ้นเดือนนี่
อือหือ
ทำส้มตำฝีมือพี่ดิว พวกนี้ตั้งใจทำ วันเสาร์เหงาได้ไงทุกคนวันเสาร์ไปไหนกัน
เริ่ม
คืนนี้พี่ดิวไปน่าจะไปตะวันแดง
อ่ะเลย
แซ่บๆ
แซ่บยั่วๆเลยจ้า
ผ่อนคลายด้วยส้มตำแล้วก็ อ่าทอดไข่ หูดูดิ
อือหือ
พี่อิน พี่มาชิมครับ
จ๋า
อืม
โอ้หมาย ใส่ผงยัง
ใส่แล้ว ส้มตำครีมไข่มุกพี่ดิว
อุ้ยอร่อย
อืม
อร่อยมาก ต้นต้นต้นตำรับเลยอ่ะ
แบบ
มีน้ำลายไหลเลย
อือเสียนมาก
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
หรือว่าเราจะยุติ และหันแล้วเปิดส้มตำแทน
ใช่ เดี๋ยวปิดบริษัทเลย เลิกขายครีมแล้วมาขายส้มตำแทนเพราะว่า
สงสัยจะ work
คลิปส้มตำคนดูสี่ห้าล้าน
อือหือ
เนี่ยส้มตำเอาจานก่อนทุกคนรอจานเดี๋ยวมารอพี่ดิวทอดไข่ต่อ
แซ่บ
นี่น่าหนูชิมได้นะ อืม
เข้มแค่
มะนาวหน่อย
โอ้ชิม
เออ
ซูเปอร์ร่อนไข่
อ่ะนี่
เปอร์ร่อนไข่เลยเปอร์
ฮะ
อืม
นี่ทุกคน
อืม
อุ้ย
อืม
เวอร์มาก
อร่อย
คุณดิวมาถูกทาง ชิม
แซ่บมาก
อร่อยเลิศ ล้างเลยปะ
อืม อืม ยอด ทำ เปิดเปิดร้าน
แต่ว่าเขาเขาทำดีนะตรงเนี้ย
ส้มตำชายดิว
ครัวนอกดีนะ
อืม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ <laughs> จริงๆต้องลงไปอาบทั้งตัวเลย
อ่านี่คืออ่างใช่ไหม
ใช่
อ่างจะ
เดี๋ยวดูแบบ
อ่า
บางคนไม่กินใช่ไหม
ใช่ บางคน
เรารู้ไหมว่าถ้าน้ำตรงนี้ลงไปตรงไหนรู้ไหมตามตาม
คนบริหารหรือเปล่า
เทตรงนี้ล้างข้างล่างต่อ
อ่าเลิศเป็นแบบใหม่
ใช่เราต้องประหยัดน้ำทุกอย่างหนูเชื่อ
จริง
หนูเชื่อ
กำลังดูอยู่เอ๊ะ
ปรุงอ่ะปรุง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค อ่า ต่อไปเราจะ ทำการ
หน้าใสมาก
อันนี้ครัวบ้านดิวนะครัวบ้านดิวไม่ใช่ครัวบ้านใครครัวบ้านดิว ครัวบ้านดิวมา ก่อนอื่นทำการเปิดแก๊ส แก๊สปิตอล เนี่ย ตั้งกระทะให้เย็น
ให้ร้อน
อ๋อให้
ร้อน
นะคะ
ร้อนหลังจากนั้นใส่น้ำมัน
อ่า
เดี๋ยวให้มันสักพักก่อน รอเวลาสักหนึ่งชั่วโมงค่อยใส่น้ำมัน แล้วก็อันนี้กำลังอบไก่อยู่
ไม่น่าตรงนู้น
เดี๋ยวรอไก่
นี่
อู้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่เราใส่อยู่
พี่เปิด
นิดนึง
ดูมันชอบชน
อินคอสตอมครัวนี้ให้หน่อยดิ
คอสตอม
ครัวที่มันเป็นครัวเหมือนได้
กว่า
มีที่นั่ง
มินิมอล
อ่า
ก็ไม่ยากก็แค่เอาไอ้นั่นไง
ไม่ครัวมินิมอลที่เป็นแบบบ้านๆบ้านนา
ซื้อซื้อเตาแก๊สไอ้ที่มันแต่งหน้านะครับไปเออปิกนิกอ่ะ
ปิกนิก
ก็มาตั้งตรงนั้นได้เลยจบ
ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วตอนนั้น
แล้วข้างฝาพ่อก็ห้อยพวกกระเทียมพวกอะไร
ขอ
จริง
ขอนุ่มๆนะพ่อไม่เอาฟูมาก
ตายละ
อ่าโอเค อ๋อนุ่มๆเนาะ
เอานุ่มๆไม่ชอบกินฟู
อะไรเนี่ย มาอันนี้มา
เมื่อผ่านได้หรอ
ไหน
จริงเมื่อผ่านได้
เอล จะมาทอดไข่ช่วยเหรอ
ไม่มี บายมีปัญญา
ออกมาไหม โอเค
รองเท้าน้องอ่ะ
โอเคเก้าโอเค ผมเกร
อุ้ยเฮ้ย
โอเค เลี้ยวดูป้าเดียวจะทอดไข่ให้ดูนะคะ
โอ้เว้ยกินไข่ไหม มัมมัมไหม
ฉ่ำมาก
อันนี้คือเวอร์มาก
ว้าวนี่ ไข่ไก่ไข่ไก่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไข่ไก่เลี้ยงเองนะครับ
อ่า
หลังบ้านสามตัว
ได้ค่ะแป๊บนึงนะฮะ
ยังไม่ได้ไปเวฟเลย
อันนี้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 กินอันนี้
นอนนอน
อันนี้อร่อยมากเลยอันนี้
แต่ส้มตำอร่อย
อืม
อร่อยมาก
โรยข้าวโพดให้ด้วยเหรอเขาจะโรยข้าวโพดด้วยเหรอ ตือ
อืม ต้มตำ พี่น้องได้กินข้าวแลงกันอย่างเนาะ เดี๋ยวพี่จะพลิกอันนี้ให้ดู ให้มันแบบ
เหมือนเชฟอะพ่อ นี่ถือ
ใช่
ถือแค่
มาส่งแล้วว่า
เออ ไปถือจาน
มือ
มาไปถือจาน
ข้าวไข่ลอยฟ้า
ให้ดูว่าแปะที่ลงจานหรือแปะที่หน้า
ว้าว
ทอดแบบนุ่มๆนะครับอันนี้
นุ่มๆจ้ะ โอ
แต่ถ้าฟูๆต้องแบบว่าให้น้ำมันร้อนจัดๆน่ากินนะ
้ ถ้าขึ้นห้างน่าจะสามพันห้าจานนี้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดราม่าจานถ้ากระทะนี้พี่ขายนะห้าบาท
อุ๊ย
ดราม่าเหมือนเดิม
ห้าบาทเขาบอกเอาไข่เน่ามาหรือเปล่า
โอ้ย
ร้อยเดียวนี่ร้อยเดียว
ได้ดีว่าได้เพราะ
อุ้ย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 
ได้
ลองเลย
ได้แป๊บนึง
กระทะมันหนักมากเลยนะ
มาสรุปมาเอาหลุมมา ลงเลยอ่ะ ที่อยากสเก็ตทำอะ เอาหลุมมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยพ่อมันพลิกได้
แล้วเอาโครงไหม
สวยเลยนะ
ระหว่างรอ
เออเดี๋ยวพี่อยากทำออกมาสเก็ต
มันจะหมดก่ น
อืมส้มตำเอง
แบบ สามสอง นี่น่า
นี่น่าถือจานลูก
จังหวะนี้เลย
อ่าน่ารัก
เนยอ๋อพี่
ไม่มั่นใจ
โล ทุกคนโล เนย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยแหละอุ้ยเลิศอ่ะ
เพื่อนดีเลิศ
อุ้ย
อ่าดูสิดู
สีถูกต้อง
มีอะไรที่คุณดิวจะทำไม่ได้
ยอมแล้ว
วันนี้คือถูกเลยนุ
จ่ริง
มๆ
นุ่มๆนี่ไม่ต้องแบบ
แล้วข้างในมีความไม่สุกมากครับ
เออจริง
อร่อยพ่ออ่ะ
อ่ะเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว ยังยัง
มีความ
ลุ้นทุกช็อต
เออดีครับ นี่ได้แล้ว สดๆเอาแบบแค่นี้เนาะเดี๋ยวมันจะเกรียมไป
ถูกต้องครับ โอ้โห
ออมเล็ตไข่เจียว
ถูกต้องอันนี้คือออมเล็ตที่ถูก เวอร์มาก
แก ทุกคนใครชอบคลิปพี่ดิวทำอาหารกดแชร์ด้วยนะครับ
อืมแล้วหอมมาก
ฮะ มันได้เนาะ
ได้จ้ะ
รสมาก
วันนี้ทำส้มตำเองแล้วก็ไข่เจียวเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกัน ว้าว และนี่นะครับก็คือ เมนูส้มตำพี่ดิวนะครับแล้วก็ไข่เจียว
อืม
มีข้าวมันไก่ด้วยที่บ้านนี่ อุ๊ยทุกคน เหมือนไข่เจียวไอ้นี่เลยอ่ะดูดิเหมือน
โอ
feel เหมือนไข่เจียว้ปู
อุ้ย น่ากินมาก
แล้วก็ใส่ซอสเนาะ มันต้องมีซอสมะเขือเทศเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อืม
อืม
แล้วก็ส้มตำ วันเสาร์หรรษา อืม อร่อยมาก
อืม
มาเด้อสุพลถึงข่าว ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์
อ
อืมื
ม
อืม มีสตอแล้ว
เลย
ใส่สตอแล้ว
อือหือ
ไข่เจียวดีมาก อืม
อือหือ
อืม
สุดยอดน้ำลายแตก แต่ไข่เจียวคือเลิศ
อืม วันนี้ไม่ได้อัปเดตไงก็อัปเดตแบบชีวิตให้แฟนคลับดู กินข้าวแซ่บ
อืม
ๆอืม กินข้าวเสร็จไปกินเบียร์เย็นๆ อร่อย
ถูกต้องจ้า
สตอ มาเปอร์ หืม
อืม ฝีมือพี่ดิว
หืม หืม ไข่เจียวคือดีมาก อืม
คัดทึ่ง
คลิปเรียวมา
อืม
มา
เอาใหม่
ก็ส้มตำตั้งแต่วันนั้นอะตั้งแต่วันที่ไปทุ่งนาเครื่องเครื่องมันเหลือพี่น้อง
รีวิว
ก็เลยมาเห็ดอันจังสี่ มันมาตำ
อืม เป็นไงบ้าง
อืม
จากพ่อค้าขายครีมเป็นพ่อค้าขายส้มตำดีกว่า
คิดถึงบ้านเลยอ่ะส้มตำที่บ้าน
เนอะรสชาติแบบจึ้งมากอะ
ใช่
คือแบบ
รสชาติบ้าน
อืม
อืม ไข่เจียว
เยี่ยมมาก ไข่เจียวแค่นี้ก็อร่อยนะ
อืม
ไม่แพงด้วยเราซื้อไข่มาแบบ วันนี้อันนี้ไข่กี่ฟองนะ
ไข่เจ็ดฟองครับ
อืมเจ็ดฟองใช่ไหมทุกคน
ฟองละห้าบาทสามสิบห้า
ฟองละห้าบาทเป็น
สามสิบห้าจ้ะ
จานนี้ประมาณสามสิบห้าบาทถ้ารวมน้ำมันนิดหน่อยก็ เออก็ก็ได้นะทุกคน
แต่เหม็น
อืมอืม
ไข่เจียวเป็น feel แบบ feel มหาลัยตอนแบบสิ้นเดือนแม่ยังไม่ส่งเงินมา
ใช่ไหม เนี่ย
ออมเล็ตออมเล็ตเลย
นุ่มๆเห็นไหม มันจะมีความแบบเห็นไหมแฟนคลับ